สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับวันนี้คืบหน้าปฏิรูปประเทศเทปพิเศษมาติดตามถึงความคืบหน้าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ
รวมถึงประเด็นที่หลายฝ่ายกำลังให้ความสนใจและจับตามองอยู่ในขณะนี้ ไปติดตามคืบหน้าปฏิรูปประเทศค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้คืบหน้าปฏิรูปเทปพิเศษจะมาพูดคุยถึงกระบวนการในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญกับศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญตอนนี้อยู่ในรายการแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพิเชษฐ์ครับสวัสดีครับคริสครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์คะความคืบหน้าล่าสุดในการร่างรัฐธรรมนูญตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ขออนุญาตเรียนคุณคริสและท่านผู้ชมว่า ร่างแรก เสร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ เสร็จแล้วก็แปลว่าเนื้อหาสาระครบถ้วนแล้วทั้งสามร้อยสิบห้ามาตรา แต่ว่าความสมบูรณ์นั้น ยังต้องรอให้ท่านเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นเลขานุการของกรรมาธิการยกร่างและคณะ ช่วยตรวจถ้อยคำและการอ้างอิงเลขมาตรา วันนี้ก็ยังมีการแก้ไขคำผิดอยู่เลย ก็จะพร้อมจริงๆที่จะเสนอสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยในวันที่สิบเจ็ดนะครับ
ขั้นตอนแล้วก็กระบวนการภายหลังที่คณะกรรมาธิการยกร่างได้เสนอร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกให้กับสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วมันจะมีกระบวนการที่จะดำเนินการต่อไปอย่างไรบ้างครับ
คือรัฐธรรมนูญชั่วคราวในกำหนดบอกว่า เมื่อประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติได้รับร่างรัฐธรรมนูญจากคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ต้องพิจารณาให้ความเห็น ภายในสิบวัน ก็หมายความว่าต้องนับวันที่สิบเจ็ดเป็นวันที่หนึ่ง ก็จะไปครบวันที่สิบในวันที่ยี่สิบหก เมษายนนะฮะ ก็แปลว่าในใน การอภิปรายช่วงนั้นนะเขากำหนดว่าวันที่ยี่สิบจะเริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกา ก็ขอเชิญท่านผู้ชมคุณคริสคุณพิเชษฐ์ ติดตามนะฮะ เก้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบไปจนกระทั่งถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกา ของวันที่ยี่สิบหกทุกวัน ยกเว้นวันที่ยี่สิบสามครึ่งเช้าสนช.เขาจะประชุมกัน กรรมาธิการยกร่างก็ต้องไปนั่งฟัง ท่านสมาชิกสปช.และกรรมาธิการชุดต่างๆแล้วก็ จดรายละเอียด เมื่อเขาวิจารณ์อะไรบ้าง พอเสร็จวันที่ยี่สิบหกปั๊บ ผมก็จะส่งร่างนี้ให้คณะรัฐมนตรี และก็คสช.และสนช.คณะรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและคสช.เนี่ยมีสิทธิ์จะขอแก้ไขเพิ่มเติม แต่สนช.เนี่ยทราบเฉยๆเพราะว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่ได้ขอแก้ไขเพิ่มเติม ก็จะลงมือนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ไปครบสามสิบวันในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา สมาชิก สภาปฏิรูปแห่งชาติก็ทำคำขอแก้ไขเพิ่มเติมได้ ประมาณแปดคำขอนะเพราะว่า รัฐธรรมนูญชั่วคราวบอกว่า ให้มีผู้ยื่นคำขอคนหนึ่ง แล้วก็ผู้รับรองยี่สิบห้าคน ก็แปลว่าคำขอหนึ่งจะต้องมีคนเซ็นยี่สิบหกคน และเมื่อเซ็นคำขอใดแล้วจะไปเซ็นคำขออื่นไม่ได้ เอาสองร้อยสี่สิบเก้าตั้ง หารด้วยยี่สิบหกนี่มันก็แปดกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีจากสภาปฏิรูปแห่งชาติประมาณแปดคำขอ คณะรัฐมนตรีอาจจะเป็นหนึ่งคำขอหรือคสช.จะเป็นหนึ่งคำขอ ก็จะต้องมาถึงไม่ช้ากว่าวันที่ยี่สิบห้า พฤษภา ตั้งแต่นั้นน่ะ ก็นับไปอีกหกสิบวัน หกสิบวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาก็จะไปครบวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมคณะกรรมาธิการยกร่างก็จะต้องนำคำขอแก้ไขเพิ่มเติมมาพิจารณา ซึ่งก็ จะต้องมีการเชิญ ท่านผู้ขอแก้ไขเพิ่มเติมที่เป็นตัวแทนมาคณะละสามคน ตั้งใจว่าจะใช้เวลาสักประมาณหกวัน ก็คงจะเสร็จ แล้วกรรมาธิการก็คงจะลงลงมือแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งระหว่างนั้นถ้าประชาชนหรือ องค์กรต่างๆมีข้อเสนออะไรก็เสนอเข้ามาถึงกรรมาธิการโดยตรงได้ มันก็ใช้เวลาไปจนกระทั่งถึง วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมต้องส่งร่างสุดท้าย ให้ท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติท่านอาจารย์เทียนฉาย และรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็บอกว่า สภาปฏิรูปแห่งชาติมีเวลาพิจารณาสิบห้าวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จะไปครบวันที่หกสิงหา วันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจึงต้องเป็นวันที่สภาปฏิรูปแห่งชาติลงมติ ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบด้วยร่างรัฐธรรมนูญนี้ ถ้าเห็นชอบประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติก็ ต้องประสานกับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจารลงใน ในสมุดไทยสามเล่ม ใช้เวลาไม่เกินเดือนหนึ่ง วันที่สี่กันยาเป็นอย่างช้าต้องทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อ พระมหากษัตริย์จะได้ทรงพิจารณา แล้วหลังจากนั้นท่านก็เป็นพระราชอำนาจของท่านแล้วล่ะเก้าสิบวัน แต่โดยทั่วไปก็จะพระราชทานลงมาเร็ว
อาจารย์คะร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกเนี่ยจะมีการ เผยแพร่ต่อประชาชนหรือสื่อมวลชนก่อนไหมคะ
ตั้งใจว่าคุยกันในกรรมาธิการวันนี้ตั้งใจว่าจะเผยแพร่ หลังจาก วันที่ยี่สิบหก เพราะว่าเราต้องส่งร่างเป็นทางการเนี่ย ให้ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญก่อนคือสปช.ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด ส่งให้คณะรัฐมนตรีคสช.และสนช.วันที่ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นโดยมารยาทองค์กรตามรัฐธรรมนูญเหล่านี้ต้องได้ก่อน สื่อมวลชนและประชาชนเนี่ยคงจะได้ร่างในวันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายน นะครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่มาร่วมพูดคุยครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพิเชษครับสวัสดีครับคุณคริสครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ